มาฮะเทพวามาแล้วนะครับ ลองมารีวิวหน่อยนะว่าจะเป็นยังไงนะ วิ่งมาลานบอสก่อนนะฮะ มาถึงแล้วไม่ต้องคิดอะไรมากครับวานะฮะกดเปิดวงไปเลยครับแล้วก็ทำแบบนี้ฮะนี่ เน้นหักดาบนะเล่นไม่ต่างจากลุงเลยนะนี่นะฮะ ทำให้คู่ต่อสู้นะครับเป็นใบเป็นเอ๋อแป๊บหนึ่งนะ เนี่ยนะฮะ นี่พีทเฟดให้ทีหนึ่งนะครับชิลละตานี้ ไปฮะ มาที่ฐานของอีกฝั่งหนึ่งนะ มีคนปลูกต้นไม้ด้วยฮะนี่โยนไม่รู้ปลูกทำไมนะฮะ ต้นไม้ปลูกทำไมปลูกทำไมปลูกทำไม นะฮะ เราปลูกหรือเขาปลูกวะ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวไปต่อครับได้รับเฟสมาแล้วนะ ขึ้นไปต่อเลยครับเราไม่มีหน้าที่อะไรมากครับหน้าที่ของเราคือเข้าไปเปิดวงนะไม่ว่าจะเป็นวงไพ่วงป๊อกเด้งวงอะไรก็เปิดไปเลยครับ เนี่ยครับเน้นตัดขาคู่ต่อสู้นะทำให้เขาโจมตีเราไม่ได้นะครับ เนี่ยครับเข้าไปโง่ๆเลยครับไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับสายนี้ นี่นะครับมี UFO เต็มไปหมดเลยครับ เหมือนว่าตีนี้เนี่ยจะเป็นตีแมวหรือเปล่านะครับตอนนี้เรากำลังปิดประตูตีแมวนะ ปิดแมวกันคาบ้านเลยนะฮะ ดูเหมือนตานี้จบง่ายนะเดี๋ยวเรามาตรงกลางกันต่อนะ เจอแล้วครับโอ้โหวงอันโอชะนะครับเปิดไปหนึ่งที หักดาบรัวๆหักดาบรัวๆทำของแตกรัวๆนะครับ เน้นเปิดครับเน้นเปิด นะฮะ ส่วนคนปิดงานก็เป็นเพื่อนในกิลเรานะครับโอ้ยตายแล้วนะครับโดนอะไรตายวะเนี่ย โอเคครับมาชุบมาอีกชีวิตหนึ่งนะครับ เปิดวงอีกทีหนึ่งเปิดวงเข้าไป นะฮะเรียบร้อยครับทำอะไรไม่ได้แล้วเพื่อนเก็บงานเก็บงานเป็นไงเรียบร้อยฮะ